สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อของ7สำนัก7อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ รัฐบาลไทย นะครับ7สำนักกะบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเลยพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางสุดยอดของเจอ้อยกับอาจารย์พรชัย อาจารย์แก้ว พ่อใจดีกะเข้ามา แต่ตัววิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยเจอ้อยกับ อาจารย์พรชัยบ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ดูสุดยอดอีหลีพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลไทย ลาวเพิ่นบ่ได้ลงเด้อมีพ่อใจดีลงผู้เดียว นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเพราะว่าสูตรเพิ่นบ่มีศูนย์หน้าศูนย์อันเบิ้ลศูนย์หน้าเบิ้ลศูนย์หลังเพิ่นบ่มีสูตรพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อน นะครับ วันที่3เด้อพี่น้องเด้อเดือน11วันที่3พฤศจิกายน2568เนาะ วันที่3วันที่3ให้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกัน อยู่นำกันพี่น้องอย่าป่าอย่าปล่อยกัน จับมือกันไว้ย่างไปนำกัน นะครับ2568พี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้องนะครับ ชุดเต็มเหมือนเดิมนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนเด้อถ้าเข้ามาในช่องพ่อใจดีไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ พี่น้องไว้ใจได้เชื่อใจได้นะครับวิ่งบนล่าง7สำนักไว้ใจได้เด้อ งวดนี้ยังไงก็มาบนมาล่างเด้อพี่น้องเด้อ จำคำพ่อใจดีไว้เด้อมาบนมาล่างเด้องวดนี้แน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างของพ่อใจดีเนาะ นะครับ8 9 8กับ9พี่น้อง8กับ9เด้อของพ่อใจดีนะครับ ของพ่อใจดีวิ่ง8กับ9มักกะจัดพี่น้องบ่มักกะผ่านนะไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มีแค่นั้นพี่น้องนะครับเนาะ มีแค่นั้นชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางมีเข่ามีหลุดบ่มีผู้ใดเก่งดอกพี่น้อง นะครับไม่มีใครเก่งและก็ไม่มีใครรู้ว่า แนวทางจะออกมาตัวไหนเป็นแค่สูตรแค่คำนวณซื่อๆเด้อ เป็นแค่สูตรแค่คำนวณ สูตรไผสิเก่งสูตรไผสิ คำนวณได้ดีคมแม่นยำกว่ากันนะครับสูตรใครสูตรมัน ครูบาอาจารย์แต่ละคนบ่คือกันพี่น้องนะครับเนาะ จับคู่พี่น้องจับคู่ นะครับจับคู่นะครับมาดูการจับคู่ของพ่อใจดีนะพี่น้องเนาะ นะครับ จับเลยเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่8 0 8 1 8 4 8 6พี่น้อง ชุดที่1นะครับมาเบิ่งชุดที่2 9 0 9 1 9 4 9 6นี่คือแนวทางของพ่อใจดีนะครับพี่น้อง พี่น้องมากระจัดได้พี่น้องเด้อคัดกับพานบอกว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดทุก สำนักใดพี่น้องนะครับ บ่มีสำนักใดดอกพี่น้อง เจ็ดอาจารย์เนี่ยไม่มีใครรู้ เป็นแค่สูตรแค่คำนวณให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันซื่อๆได้ นะครับ แต่ แนวทาง ถึงจะไม่รู้ว่าออกตัวไหนแต่ความแม่นยำความไว้ใจ ความแม่นยำความไว้ใจยังเชื่อถือได้อยู่พี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทาง7สำนักเนาะ วันที่3พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีและพี่น้องเด้อวิ่งบนล่าง9 8กับ9พี่น้อง จับคู่ให้80 81 84 86 90 91 94 96พี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีหลายๆพี่น้อง จะได้มี กำลังรวมพลังเก็บสำนักเอาสิ่งดีๆมาฝากพี่ตอนน้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ